ตอนสมบัติลับบนเกาะหัวกะโหลก
สำเร็จจัดการกับบอสใหญ่ได้แล้ว
เอ้ย
ได้สมบัติแล้ว
สมบัติ
โว้วเต็มไปหมดเลยเหรียญทองเหรียญทอง
เพชรพลอยก็เพียบ
ได้กินแป้งทอดจุใจแน่ๆ
ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นเจ้าหญิงเลย
ชโยหนังสือทองคำ
ขอฉันบ้างสิ
ปรับให้ เรื่องอะไรจะให้แกไม่ยอมหรอก
เฮ้ย ทำไมอ่ะฮะ
ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยก็นายเป็นนักดาบแท้ๆแต่ดันเอาแต่กลัวเนี่ยนะไม่ได้เรื่อง
ไม่ แบ่งให้สักนิดหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปอ่ะทุกคนรวมหัวกันแกล้งฉันน่ะ
เป็นไงเป็นไงหนังสือเกมผจญภัยสนุกไหมเล่า
เฮ้ยสนุกสุดๆไปเลยล่ะ
เจ๋งมากเลย
ใช่เจ๋งเนอะ
เชื่อ อย่างอนไปหน่อยเลยนะ
พี่โธ่ก็แค่เจอสมบัติในเกมเท่านั้นอ่ะไม่ใช่ของจริงสักหน่อยอ่ะ เฮ้ยอยากไปหาสมบัติของจริงจังเลย
เฮ้ยเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ของแบบนั้นน่ะจะมีเฉพาะในหนังกับเกมเท่านั้นแหละนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ้าว
ไง
คนที่พบสมบัติของจริงโดยใช้ตำนานหรือหนังสือโบราณเป็นอ้างอิงก็มีอยู่ไม่น้อยนะ สมัยเนี้ยยังมีคนที่มีอาชีพเป็นนักล่าสมบัติอยู่ไงล่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมเห็นไหม
ถ้าอย่างนั้นนะลายแทงสมบัติมันอยู่ที่ไหนกันนะ
นั่นดี
ก็นั่นสินะ
โอ้ฉันว่าแล้วเชียว
แต่ว่าเราสามารถคัดลอกภาพจากลายแทงของจริงได้นะ ชีสลายแทงสมบัติ พอกินชีสนี่เข้าไปนะเราก็จะมองเห็นลายแทงสมบัติของจริงเลย หลังจากมองเห็นแล้วก็ใช้หมวกจิตรกรกับพู่กันอัตโนมัติวาดตามแบบออกมาเท่านี้ก็ได้ลายแทงสมบัติแล้วล่ะ
โอ้ยแจ๋วเลยขอฉันกินเองนะ
จะเอาไปเอ้ย
เหม็นน่ะ
คือว่ามันเป็นชีสที่มีรสชาติแบบผู้ใหญ่นะ
ไม่เอาอะ
เอ้ยมาพูดอะไรตอนนี้แล้ว
เฮ้ย
กินให้หมดเลยนะ
กินเลยกินเลย
อยากอาสานะ
เป็นไงหน้าเลยม่วงเลย
กลืนเลย เป็นไง
เดี๋ยวเรามองเห็นแล้ว
นั่นไงเอาเลยนะถ้างั้น
มองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว ปิ๊งเลยนี่
วาดเลยวาดเลย
อย่างนั้นอย่างนั้น
คล่องเลย
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
ปุ๊บ
เฮ้ย
โอ้
ถึงเหล่าลูกหลานของข้า ในวันน้ำเกิดน้ำตายทิศประจิมของเกาะด้านขวาของจมูกเทนงู ระวังอย่าให้ผิดสีเมื่อตาต่อตามาประสานเมื่อนั้นเจ้าจงเลือก เฮียคุโรมารุ
เอ๊ะเนี่ยนะคือลายแทงสมบัติเหรอ
แล้วที่บอกว่าก่อนนี่มัน
บอกแค่เนี้ยจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าหมายถึงเกาะไหนอะ
มันจะเชื่อได้แน่เลย
อะไรเล่าฉันอุตส่าห์จำใจกินแล้วก็วาดออกมาอย่างเงี้ย
รูปร่างแปลกๆแบบนี้นะฉันว่าฉันเคยเห็นนะ นี่อาจจะเป็นเกาะหัวกะโหลก
โอ้โหชื่อตามรูปเป๊ะเลยหัวกะโหลกตาโบ
ยืมหนังสือแผนที่หน่อยนะ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงล่ะเกาะหัวกะโหลก
เฮ้ยมีเกาะชื่อแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆด้วยเหรอเนี่ยเนี่ยกะโหลกชัดๆ
แถมวันนี้นะเป็นวันน้ำเกิดน้ำตายด้วย
เอาจริงดิ
ลองไปกันเถอะ Doraemon เราอาจจะกลายเป็นมหาเศรษฐีก็ได้โอกาสแบบนี้หายากนะ Doraemon นะไปเลย
เหรอละดีละไปเกาะหัวกะโหลกกัน
นึกว่าจะมีโครงกระดูกกองอยู่ทั่วบริเวณซะอีก
เป็นเกาะที่สวยงามจริงๆเลย
สมัยก่อนเกาะแห่งนี้ถูกปกครองโดยทัพน้ำมุรายาม่าน่ะ
เฮ้ยทัพน้ำคืออะไรหรอ
ไม่รู้สิ
หมายถึงโจรสลัดในยุคเซนโงคุจ้ะ
อ๋อโจรสลัดเหรอ
เหมือนวันพีชป่ะ
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกโจรสลัดญี่ปุ่นจะหักเล่า
นี่ไงชื่อเฮียคุโรมารุที่เขียนไว้ตรงนี้เป็นชื่อของหัวหน้าทัพน้ำมุรายาม่าน่ะ
โอ้ยเกาะโจรสลัดเหรอเนี่ย
สุดยอด
พอรู้แบบนี้แล้วฉันได้กลิ่นสมบัติขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ
อ๋อจริงสิ ฉันว่าพวกเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วก็แข่งกันตามหาสมบัติดีหรือเปล่าล่ะ
เข้าท่าฮะใครชนะก็ได้สมบัติไปครองเลย
เฮ้ย
ให้แข่งกันเหรอก็น่าสนุกดีนะ
ถ้างั้นมาจับไม้สั้นไม้ยาวแบ่งทีมกันเถอะ
เออ
อ่ะต้นยาวมี3ต้นต้นสั้นก็มี3ต้นหยิบได้อันไหนก็ห้ามบ่นทีหลังนะ
เอานี่เดี๋ยวก่อน งั้นฉันเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้ดีกว่าหรือว่าอันนี้ดีแฮะ
รีบเลือกสิแก
ชัยโย
นี่ Doraemon อยู่ทีมโน้นเหรอไม่โกงหน่อยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไปหรอกแอนเพราะว่าฝ่ายโน้นมีโนบิตะอยู่ด้วยเขาไม่ได้เรื่อง
เอ้ยจริงด้วยอ๋ออ่ะ
หัวเราะเหรอ ตลกตรงไหนตลกตรงไหน
เอาละฉันก็ปี้ลายแทงสมบัติให้เรียบร้อยแล้วนะทีนี้ก็ไม่มีใครเสียเปรียบใครแล้ว
ดีละมาแข่งกัน
เย้
ไปเลยไปเลย
เอาละเรื่องทิศของเกาะก็รู้อยู่แล้วเริ่มที่จมูกแทงงูก่อนก็แล้วกัน
คุณเทงูอยู่ไหนครับ
เอ้ย
<laughs> ลองไปถามคนนั้นดูดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ
สวัสดีจ้า ดูหน้าตาไม่คุ้นเลยนั่นเนี่ย
ค่ะเราเพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ไม่ทราบว่าแถวนี้มีจมูกของเทงงูไหมคะ
จะจมูกของเทงงูล่ะ
ครับเรามาหาสมบัติของเฮียคุโรนะครับ
ไม่รู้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 ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะไม่รู้เลย
ไปเลยเหรอ
ยัง
ไงอะ
ไปซะละ
นี่พวกเธอ รู้หรือเปล่าว่าทำไมเกาะแห่งนี้ถึงได้ถูกเรียกว่าเกาะหัวกะโหลกอะฮะ
ไม่รู้ครับ
เพราะมันมีโครงกระดูกของทหารที่พ่ายแพ้ฝังอยู่ทั่วเกาะยังไง
จ้า
นึกแล้วเชียว
เอ้ย
หัวเราะน่ากลัว
ฝังอยู่ทั่วโอ้ยถึงว่าสิทำไมมีรูปปั้นหินเยอะจัง เฮ้ยคุณลุงคนนั้นน่ะพอได้ยินคำว่าจมูกของเทงงูก็สีหน้าเปลี่ยนไปเลย
จะต้องมีเหตุผลอะไรแน่ๆเลยอะเนาะ
เน่มาทางนี้มันถูกทางแน่เหรอ
คิดว่านะวันน้ำเกิดน้ำตายน้ำทะเลจะขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุด เพราะฉะนั้นนะมันน่าจะมีทางเข้าออกปรากฏออกมาให้เห็นนะ
อุ้ยสมเป็นในคิสุงินั่นเนี่ย
จะว่าไปก็มีเหตุผลดีเหมือนกันเนอะ
โอ้โห สันนิษฐานถูกต้องเห็นไหมเจอเลยทางเข้า
แต่ว่าเราจะเลือกเข้าช่องไหนดีล่ะ
นี่นี่เองช่องนี้แหละ
เอ้าทำไมอะฮะ
จมูกของเทงูน่ะต้องเป็นหินตรงนั้นแน่ๆเลยล่ะ
โอ้ยดูแล้วเหมือนจมูกของเทงูจริงๆด้วย
ดังนั้นนะด้านขวาของจมูกของเทงู ก็ต้องเป็นช่องนี้แหละ
ยอดไปเลย ไปกันเถอะ
ไป
นี่ชัยโยชัยโย
ตรงนี้แหละสุดเขตตะวันตกของเกาะ
จมูกของแทงูก็คืออะไรกันแน่นะ
Doraemon ดูตรงนั้นสิ
อะไรไหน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 ฮะ อ้าวต้องใช่แน่เลยนั่นแหละจมูกของเทงู
ดูเหมือนว่าจะมีถ้ำอยู่ด้วยต้องเป็นทางเข้าแน่ๆเลย
เอ๊ะถ้ามันอยู่ทางขวาของจมูกของเทงู ก็ต้องเป็นถ้ำนี้ดิ
เย้เย้เย้
สนุกจังเลย
เจอสักทีเนอะ
สมบัติของเฮียคุโรมารุ เฮียคุโรมารุ
เอ๊ะ
อะไรกันเนี่ย
ท่าทางอันตรายชอบกลนะเนี่ย
ที่ว่าระวังอย่าให้ผิดสีคงเป็นไอ้นี่มั้ง
งั้นเหรออย่าให้ผิดสีเชียวละนะ
เอ๊ะ โอกาสถูก 50% เหรอเนี่ยลองยิงยา
ว้าย
ลูกธนู
เข้าใจแล้วแบบนี้สรุปคือห้ามเหยียบสีดำสินะ
เฮ้งั้นลองสีขาวนะแอนนะ
เอาเลย
ลองสีขาว
ว้าย
โอ๊ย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 
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ รู้แล้วคำนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงสีก็ได้ น่าจะอ่านว่าบุปผางามมากกว่านะ
เอ๋ย
เอ๊ะ
คือไม่ใช่เหยียบตามสีพื้น แต่ให้เหยียบตามตัวอักษรน่ะ
เสี่ยงนะเสี่ยงนะ
ฮะเห็นไหมล่ะ
โอ้จริงด้วยแฮะ
จริงด้วยแต่ว่าบุปผางามมันแค่3พยางค์ก็ไปแค่3ก้าวดิไม่งั้นก็
ยังมีต่ออีกนะบุปผางามเมื่อเบ่งบานไง
แล้วต่อจากนั้นล่ะ
ต่อจากนั้นก็อะไรวะ
บุปผางามเมื่อเบ่งบานย่อมโรยราไม่มีสิ่งใดอยู่ยั่งยืนไม่ต้องห่วงฉันท่องได้หมดแล้ว
อุ้ยสุดยอดเด็กที่สุดสุดยอด
ยอดไปเลยปรบมือปรบมือ โอ้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ย
ว้าย
เดี๋ยวโรยแล้วต่อด้วยอะไรอ่ะ
ตุย
ลาแล้วก็ตามด้วยไม่
อ้าวอ้าวอ้าวอึ๊บอึ๊บอึ๊บไอ้นี่
ฮะ เป็นทางตันเหรอ
อ๋อมันไม่มีทางแยกไปทางอื่นใช่ไหม
อืม
ก็หมายความว่าไม่ใช่ทางขวาที่มองจากบนข้างบนใช่ไหม
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง
โอ้ยต้องกลับไปเริ่มใหม่เหรอเนี่ยรีบไปเถอะระหว่างอยู่ในนี้พวกนั้นจะแซงเราไปแล้วก็ได้นะ จี๋
จะเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่ตาอย่าเพิ่งไป
อะไรเหรอฮะ
นี่ จะฮึบ
ฮะ อะไรล่ะ
ดูเหมือนว่าข้างๆนี้จะเป็นถ้ำนะ
ฮะ
ฮะ
ห่วงผ่านตลอด
ชัยโยถูกเป๊ะเลย <laughs> อ๋อโดนพวกนั้นแซงหน้าไปแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โหเท้าใหญ่ๆเนี่ยต้องเป็นเท้าใจแอนแง่แง่เอาละรีบไปกันเถอะ
โอ้
ฮึบชะอัพไปเลย จ้า
ทำไม
ถ้าไม่ใช่ทั้งขาวทั้งดำแล้วอะไรเล่า
แต่ว่าทั้งพวกเด็กที่สนิทยังผ่านไปได้เลยเพราะงั้นต้องมีวิธีแน่ ถึงมันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นก็เถอะ
เอาดีละแบบนี้ก็ต้อง ใช้วิธีสุดท้ายแล้วกันนะ ชุดหัวรถจากมนุษย์ วิ่งผ่านแบบรวดเดียวไปเลย เอาไปเลยชิซุกะ
อ๋อจ้า
ไปได้
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
หน่อย
เย้ยอะไร
ฮะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ว้าย
อะไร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 โอ๊ย
เฮ้ย แบบนี้มันขี้โกงชัดๆ
จริงด้วยจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกหลุมไปเลย <laughs> งั้นขอพวกเราไปก่อนแล้วกันนะ
สมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของพวกฉันบ๊ายบาย <laughs> อยู่ในหลุมนั่นแหละ
ขี้โกง
โอ้ยพอเล่นขี้โกงเลยเป็นแบบนี้สินะเนี่ย ตอนสมบัติลับบนเกาะหัวกะโหลก
เฮ้ย บรรยากาศมันได้ขนลุกชกกลนะ
แถมดูเหมือนจะเป็นทางตันด้วยนะเนี่ย
ไม่หรอกนี่แหละคือตาต่อตามาประสานมันต้องมีอะไรแน่
ในเรื่องแข่งจ้องตาฉันไม่แพ้ใครอยู่แล้วมาก
เอ๊ะ
จัง
ฉันว่าเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกนะ
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อเหรอ
อะรู้แล้วล่ะมันเป็นประตูนั่นเองอะ เอ้า
เดี๋ยวฉันเองเรื่องออกแรงที่เป็นหน้าที่ฉันใจอัน
จริงด้วยนะ
เฮ้ยเอ้ย
เย้ใจแอนแมนสุดๆแรงช้างตกมัน
เปิด
อย่างนั้นแหละดีมากแบบนั้นแหละแอน เปิดแล้วเปิดแล้วยอดเลยสำเร็จใจแอนแมนสุดๆแรงช้างตกมันนะสุดยอดยุ้ย อ่ะโอ้ย
พูดอยู่ได้
นี่ไงทั้งสองข้างหันมาประสานตากันแล้ว
โอ้ที่แท้ก็อย่างนี้เองเนาะ
ไอ้เจ็บโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เราตามหลังเขาเยอะเลยเนาะ
เออใช่อะดิเอารีบไปนะ
รอด้วยสิรอด้วย
เร็วเร็วเร็ว
มีสองทาง
ที่เขาบอกว่าให้เลือกอ่ะคงเป็นทางแยกนี่แหละ
ลุกไปทางไหนดีอ่ะ
ดูมันไม่น่าเข้าทั้งสองทางเลยนะมุตตือ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
แย่แล้วมาแล้วรีบไปกันเถอะนี่ทางนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนสิรอฉันด้วยอ่ะ
มันจะถึงครับ ไม่มีนี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงซึเนโอะนี่นะ
เขาเข้าไปทางไหนกันนะ
ดูไม่น่าเข้าทั้งสองทางเลย
เอาจับจีบมะเขือเปราะกระท้อหน้าแว่นจะเอารู้แล้วทางนี้ละ
จริงเหรอ
ทางนี้ดีกว่า
โอ้เอาให้แน่ดิ
เอาไปเลยเร็ว จับจ่ายเลยเลยยายโอ้ยสไลเดอร์อีกแล้วโอ้โห เอ้ยยาย เอ้ยโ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 ดนปูหนีบโอ้ยเจ็บปะเจ็บปะเจ็บ
นะ
โอ้ยเจ็บ
จะ สุดยอดเลย
หินงอกหินย้อยน่ะแต่ใหญ่ขนาดนี้ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
จ้า
ฮะ
ร่วง
ชิซุกะ
โอ้โหแมนสุด
ๆปลอดภัยใช่ไหม
จ้าขอบคุณมากนะคิซุงิ
เสร็จกันโดนแย่งความเท่ไปเลยเรา
แกเคยเท่ด้วยเหรอ
เจ็บใจเอ้ย
โอ้ สวยจังเลยสวยมากเลย
ว้าวน้ำเย็นดีจังเลย
ไหนเฮ้ยจริงด้วยฮะ
นั่นมันอะไรอ่ะ
อ่านว่า100มั้ง
เหมือนกับ100 คะแนนที่ฉันใฝ่ฝันเลยเนอะ
เหรอ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เอ้ย ใจอ้ายหน้าโครงกระดูก
ว่าไงนะ
สยองชะมัดเลยแฮะ
เฮ้ยท่าทางจะเก่าแก่เอาการเนี่ยนะ สงสัยคงอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคเซนโงคุน่ะ
ต้องเป็นเฮียคุโรมารุแห่งทัพน้ำมุรายาม่าแน่
เหมือนเขากำลังปกป้องอะไรอยู่เลย
จริงด้วยนะ ก็สมบัติไงล่ะ สมบัติคงจะอยู่ข้างใต้นี้แหละ
เฮ้ยนั่นสิดีลามาขุดกันเลย
โอ้
Doraemon เอาเครื่องมือดีๆออกมาหน่อยสิ
อ๋อโอเค รั่วธรรมดา
เอ้ย ไม่มีของที่ช่วยให้ขุดง่ายๆหรอกเหรอ
โถ่เอ้ยสมบัติจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราค้นพบมันด้วยความยากลำบากอะสิ
ขอโทษนะครับรบกวนช่วยหันหน้าไปทางนู้นสักพักได้ปะครับ ปิดเลยอ่ะ ไอ้ยะ
ช่วยกัน
เอา ขุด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  อุ้ยเจอแล้ว
ช่วยกัน
เอาละเวลาที่รอคอยจะเปิดแล้วนะ
มีอะไรเหรอ
มันเปิดไม่ออก
เอา
เท่าที่ดูนะก็ไม่ได้ล็อกกุญแจนะ
ฮะทางนี้นี่ไงปิดด้านนะเอ้ยไม่ไหว
อีกหน่อย
ทางนี้
ไหวไหม
เจย
ออกไหม
ออกเหงื่อฉันไม่ออก
ใจแอนยังไม่ได้
เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกเปิดไม่ไหว
เอาไงอ่ะ
อุตส่าห์มาถึงที่แล้วนะ เฮ้ย
โน
บิตะ
ขอบคุณทุกคนนะ
เอาดูดิดูดิเนี่ย
เดี๋ยวจริงๆแล้วพวกนายไม่ได้ห่วงฉันเลยหรอกเหรอ
ใช่
ปะโถเอ้ย
มีแต่กล่องเปล่า
ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมีใครบางคนน่ะขุดเอาสมบัติไปก่อนแล้วอะสิ
สรุปว่าลงแรงเสียเปล่าสินะงานเนี้ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยโนบิตะหมายความว่าไงเนี่ยฮะ
ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงเล่าฉันมันก็แค่ว่าไปตามที่เห็นเท่านั้นเองอะ
Doraemon
จะอะลายแท้เนี่ยเป็นของจริงนะ
อ๋อ
อะไรเป็นอะไรไปเดคิสุงิ
ก็ทางที่เราเข้ามามันจะปรากฏเฉพาะวันน้ำเกิดน้ำตายใช่ไหม ก็หมายความว่าถ้าน้ำขึ้นเต็มที่ทางจะถูกปิด ต้องรอน้ำอีกรอบใหม่ถึงจะออกไปได้นะ
เอาไงอะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ด้วย
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปให้หมดไปเร็ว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 
ทางออกทางออกทางออก รอดแล้ว เอาไปไรหน้าตื่นแค่นี้เองโนบิตะขาถึงอยู่แล้ว
ว่ายน้ำไม่เป็นไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหม
เป็นไงสนุกดีไหม
จะ
ฮะ
อะ
เอ้า นั่น คุณลุงที่เราเจอนี่
พวกเธอกำลังตามหาสมบัติของเฮียคุโรมารุใช่ไหม
ครับ
ถ้างั้นฉันจะให้ดู
อ้าว
นั่นมันอยู่ตรงนั้นยังไงอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
โอ้โหว้าว
นะ
ว้าว
โอ้
นาขั้นบันไดเนี่ยนะ
สวยจังเลย
สวยจังเนาะ
แต่ว่า หมายความว่ายังไงอะครับ
แล้วก็หมายความว่าสมบัติของเขานะ่ะบรรพบุรุษของฉันขุดเอามาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วล่ะ
โอ้
และเพราะสมบัติพวกนั้นแหละบรรพบุรุษของฉันถึงได้สร้างนาแห่งนี้ขึ้นมาได้ ทุกวันนี้ก็ยังปลูกข้าวได้เยอะแยะเป็นนาที่ดีมากเลยล่ะ
แปลว่าพวกเรากำลังพยายามตามหาสิ่งที่มันไม่มีกันเหรอเนี่ย
รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลย
อ้าวนี่คิดว่ายังมีสมบัติอยู่เหรอเสียใจด้วยที่ต้องฝันสลายนะเอาว่าแต่ว่าเครื่องเล่นในถ้ำก็สนุกดีอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะ
เครื่องเล่นเหรอ
ใช่เป็นของเกาะนี่แหละเดี๋ยวเร็วนี้ที่นี่กำลังจะเปิดให้บริการเป็นสวนสนุกผจญภัยยังไงเล่า จริงสิมีใบปลิวให้ดูด้วย เป็นใบปลิวแนะนำลายแทงสมบัตินะเนี่ย
อ้าว
เหมือนลายแทงที่ฉันวาดเปียบเลย
ส่วนของจริงก็ถูกจัดแสดงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจะไปแวะดูก็ได้นะ
โอ้ยเหนื่อยเปล่า
แบบนี้เขาเรียกว่าลงแรงอะไรนะ
ลงแรงเสียเปล่านะ
เสียเปล่าใช่
แต่ว่า
นั่นสินะ
ใช่แล้วล่ะ
มันก็จริงอะเนอะ
งั้นมั้ง สนุกเหมือนกันนะ
เอาเปิดแล้วไปเลยไปเลย
ไปเลย
การตามหาสมบัติในครั้งนี้ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆ พวกเขาก็ได้พยายามครับน้องๆ และตอนนี้นะฮะได้เวลามาเฉลยคำถามกันแล้วครับ กับคำถามที่ว่าใครครับเป็นคนเปิดหีบสมบัติได้สำเร็จนะฮะและคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือโนบิตะนั่นเองครับ ใครที่ตอบถูกนะฮะสามารถเข้าไปเช็ครายชื่อกันได้เลยที่ Facebook Modern Night Cartoon นะครับเห็นรายชื่อของตัวเองแล้วก็อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทร